คุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับผมนะครับเป็นด็อกเตอร์นะครับจากฝ่ายเทคโนโลยีอาหารสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือว่าววดร.สุภาพรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นนวัตกรรมในแง่ของเครื่องดื่มและเครื่องดื่มสกัดเข้มข้น
ค่ะ
ทำมาจากอะไรเอ่ย
ตัวนี้นะคะเราทำมาจากมะเม่า
ครับ
ตะคร้อแล้วก็คอแลนนะคะ ซึ่งเป็นผลไม้พื้นบ้าน โดยทั่วไปเนี่ยพวกนี้เนี่ยจะขึ้นตาม ภาคกลางภาคตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้ตะวันออกเฉียงเหนืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมนะครับแมงเม่าหรือว่ามะเม่าเอ้ยมะเม่าหรือหมากเม่าเนี่ยนะครับยังพอคุ้นเคยกัน
มะเม่า หมากเม่า <laughs> ไม่ใช่แมงเม่า ค่ะ
ครับผมนะครับแต่ว่าอีก2ตัวไม่ค่อยคุ้นนะคอแรนกับ
คอแลนกับตะคร้อ
อือหือ
ค่ะ ตัวคอแลนเนี่ยลักษณะของเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัว ถ้าดูลักษณะภายนอกนะคะ จะเหมือนลิ้นจี่
ครับ
แต่ว่าถ้าเนื้อในเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนเงาะ
เหมือนในนี้ที่เขียนว่าลิ้นจี่ป่าป่ะ
เมล็ดจะเล็กๆใช่ค่ะ ก็จะเรียกเป็นคอแลนลิ้นจี่ป่า
อ๋อ ครับ
นะคะ
นะหน้าตาแบบนี้
ค่ะ
ครับผมนะครับอีกตัวหนึ่งคือ
อีกตัวนึงคือตะคร้อ
อือหือ
นะคะ ตะคร้อเนี่ยเม็ดเขาก็จะเป็นเม็ดกลมๆ เนื้อในจะเป็นสีเหลืองนะคะจะมีรสเปรี้ยวออกฝาดนิดนึง
อือหือ อืม ครับผม
นะคะ
คุณประโยชน์ของผลไม้3ชนิดนี้มันมีอะไรบ้างนะ
ตัวคอแลนกับตะคร้อเนี่ยจะมีกรดอินทรีย์เยอะนะคะ แล้วก็อาจจะมีวิตามินซี
อือหือ
แล้วก็มีไฟเบอร์อยู่นิดหน่อย
ครับ
นะคะ ทีนี้ด้วยความที่ว่ารสชาติเขาเปรี้ยวแล้วก็ฝาด มันก็ลำบากนิดนึงที่จะเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ ปกติเนี่ยเขาจะทานกันแบบทานเล่น
อือหือ
กิน
ทานเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยเลยครับ
เป็นเม็ดๆ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มะเม่านะคะ
อือหือ
เขาจะทานเป็นเม็ดๆ แล้วก็อาจจะโรยพริกเกลือหรือว่าทำเป็นยำเหมือนส้มตำอะไรเงี้ยค่ะ ทางแถบตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเป็นประมาณแบบนั้น
อ๋อ อือหือ ครับผลไม้เหล่านี้มันมีฤดูกาลในการออกของเขาไหมครับ
มีค่ะ ตัวคอแลนเนี่ยจะเป็นช่วงมีนาเมษา หลังจากนั้นตะคร้อก็จะถัดมาก็พฤษภามิถุนา
ครับ
แล้วก็ตามด้วยหมักเม่า
ประมาณช่วงนี้
ใช่ค่ะหมักเม่าจะออกช่วงนี้
ครับผมนะครับเป็นยังไงมายังไงถึงได้เอาไอเดียผลไม้3อย่างนี้มารวมกันแล้วก็กลายเป็นเครื่องดื่มแบบนี้
ค่ะ เริ่มแรกเนี่ยด้วยความที่ว่าผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยที่เราทราบกันอยู่เนี่ย พวกนี้เนี่ยเขาจะมีวิตามินใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีพวกสารประกอบที่เราถือว่าบางตัวเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
ครับ
อย่างหมักเม่าเองเนี่ยมีงานวิจัยมานานแล้วแหละค่ะเป็นพวกแอนโทไซยานิน
อือฮึ
เพราะว่าเขามีสีม่วง แต่ตัวตะคร้อกับคอแลนเนี่ยที่เราลองทดสอบแล้วก็วิเคราะห์ดูเนี่ยก็จะมีพวกสารประกอบ
อืม
phenolic compound นะคะซึ่งพวกนี้เขาก็จะมีฤทธิ์ในการยับยั้ง
อือฮึ
สารต้านเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ
คุยกับด็อกเตอร์ไปผมก็แอบเอาเข้าปากไปครับรสชาติเปรี้ยวแต่ว่ารสชาติดีนะ
เป็นไงคะฝาดนิดๆจะมีฝาดของแทนนินนะคะ
นิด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  ซึ่งเอาแบบที่ใช้นี่คือเอาแบบนะครับแบบแก่จัดเต็มที่หรือว่า
ถ้าจะให้ดีเนี่ยเราต้องใช้ไอ้เม็ดสีม่วงแกะจัดเต็มที่ เพราะตัวนี้เนี่ยแอนโทไซยานินจะสูง
อือฮึ อือฮ
นะคะ แต่ด้วยความที่ว่าฤทธิ์
ึ
เขาเรียกว่าความคงตัวของแอนโทไซยานินเนี่ยเวลาโดนความร้อนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไป ทีนี้
อือฮึ
ความคงตัวของมันจะอยู่ได้ดีในสภาวะที่เป็นกรด เราก็เลยเอาผลไม้ที่เป็นกรดเนี่ยมาผสม
ก็เลยต่อยอดออกมาเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะเป็นน้ำผลไม้ผสม
เป็นออกมาเป็นน้ำ ผสมแบบนี้แล้วก็สกัดเข้มข้นแบบนี้
ใช่ค่ะ
มันต่างกันยังไงครับสกัดกับเข้มข้นกับไม่เข้มข้น
เดี๋ยวลองชิมดูก่อนไหมคะ
ขวดไหนดีอะ
ตัวเข้ม คนนี้ก็ได้ค่ะ
อือหือ อืม
ตัวเข้มข้นนี่ก็คือจะเข้มข้นไปด้วยผลไม้นะคะก็คือจะใช้เนื้อล้วนๆเราจะไม่มีการเติมแบบน้ำเวลาสกัดออกมา
อืม อือฮึ อือฮึ มีคนขโมยกระดาษทิชชู่ผมไปครับผมจะคายเม็ดไม่ได้เหรอ
นี่ค่ะ
<laughs> อา อืมอร่อยนะ ขอหมดเลยแล้วกัน
เป็นไงคะ
<laughs> ก็คือสองตัวนี้จะต่างกันใช่ไหมครับ
ต่างกันแค่ส่วนผสมตัวหนึ่งจะเป็นมะเม่านะคะกับคอแลนส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตะเคราะห์กับคอแลน
แล้วในแง่ของคุณประโยชน์ที่จะได้รับนะครับถ้าแบบนี้ต่างกันยังไงอย่างไร
ตัวนี้ก็จะได้รับมากหน่อยเพราะว่ามันเข้มข้นนะคะเราจะใช้ผลไม้เยอะหน่อย
อือฮึ ครับผมนะครับเหมาะกับใครบ้างเครื่องดื่มตัวนี้
นะคะ เครื่องดื่มพวกนี้เนี่ยสำหรับเหมาะสำหรับผู้ที่แบบอยากพอดีตัวตะเคราะห์กับคอแลนเนี่ยมีฤทธิ์เป็นยาระบายเพราะเขามีรสเปรี้ยวสำหรับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องระบบการขับถ่ายนะคะ
ครับ อือฮึ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีด้วยความที่เขาเป็นผลไม้ยังไงก็ได้รับประโยชน์จากพวกวิตามินแร่ธาตุจากผลไม้อยู่แล้วนะคะ
อืมผิวพรรณอะไรก็มันจะตามมาอยู่แล้วครับผมนะครับเพราะจริงๆถ้าพูดภาษาชาวบ้านหรือหลักง่ายๆก็คือ
ผิวพรรณใช่ค่ะ คือขับถ่ายง่ายผิวพรรณก็เปล่งปลั่ง
คุณค่า เราวิตามินเยอะ
ใช่ค่ะ
ครับผมนะครับรสชาติก็เรียกว่าแบบรสชาติเลยจะบอกว่าหวานไหมก็คือ มันเข้มข้นอะเนาะมันก็จะหวานแต่ว่าผมว่าถ้าเปรียบเทียบกับแบบถ้าณปัจจุบันตามท้องตลาดมันจะมีอะไรอะน้ำลูกพรุนน้ำเบอร์รี่สกัดแบบนี้คือไม่ได้เข้มข้นจนแสบคอขนาดนั้นอือฮึ
เข้มข้น อ่า ใช่คือเราจะทำให้มันทานง่ายขึ้นนะคะ
อือฮึครับผมนะครับอาอันนี้เดี๋ยวลองชิมแบบขวดนี้ในขณะที่ผมเปิดขวดนี้ แอบเห็นไปทางนู้นด้วยอันนี้เป็นอะไรครับน้ำจิ้ม
อ๋อตัวนี้หลังจากที่เราทำเครื่องดื่มเนี่ยก็จะมีเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นในกลุ่มของพวกซอสนะคะก็จะเป็น
ครับ
น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดซอสพริกสุกี้ยากี้น้ำสลัด
อือฮึ
นะคะ
ครับผมเพราะว่าจริงๆจะได้เอามาทำให้เกิดคุณค่าครบถ้วนในการชิมเผื่อคนที่ไม่ชอบทานพวกน้ำผลไม้อย่างงี้ใช่ไหมครับนี่ผมเทออกมาให้เห็นนะว่าสีแบบนี้ครับผมถ้าเปรียบเทียบผลไม้3ชนิดนี้อะไรถือว่ามีประโยชน์สูงสุดเลย
ใช่ ถ้าประโยชน์นะคะ ตัวมะเม่าเนี่ยจะสูงเพราะเขามีแอนโทไซยานินเยอะ
อืม
แต่ถ้าเทียบกันในเรื่องของพวกกรดวิตามินหรือว่าสารประกอบอะไรเงี้ยตะเคราะห์คอแลนจะใกล้เคียงกันแต่ตัวตะเคราะห์เนี่ยความพิเศษของเขาอย่างหนึ่งคือ
อือฮึ
ถ้ามองในแง่ของที่ไม่ใช่เนื้อผลไม้เป็นพวกเมล็ดพวกน้ำมันจากเมล็ดอะไรเงี้ยของเขาค่อนข้างเยอะทางอินเดียเขาก็จะมีงานวิจัยที่ว่าเอาเมล็ดน้ำมันตะเคราะห์เนี่ยมารักษาพวกโรคผิวหนัง
อื
นะคะใช้เป็นแบบบำรุงรากผมให้ผมสำหรับคนผมร่วง
มครับผม แต่จริงๆทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นผลไม้พื้นบ้านที่มีในบ้านเรามานานแล้วล่ะ
ใช่
นะครับผมนะครับถ้าเป็นชาวบ้านเขาก็จะคุ้นเคยกันแต่ว่าอันนี้คือเอามาทำให้กินได้ตลอดทั้งปีจากเดิมก็มีเป็นฤดูและที่สำคัญเป็นผลไม้ไทยแล้วก็คิดค้นด้วยฝีมือคนไทยวิจัยเก็บข้อมูลโดยคนไทยนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับผมนะครับเขาวางขายแล้วหรือยังเห็นแบบนี้คนก็บอกว่าอยากกินแล้วนะหรือ
ตอนนี้ยังไม่ได้วางขายนะคะพอดีเราเพิ่งทำออกมาแล้วก็จัดแสดงในงานของสถาปนาของสถาบันวิจัยนะคะ
อือฮึ ครับ
ค่ะ
ครับผมนะครับแต่ว่าในอนาคต
ในอนาคตก็ถ้ามีผู้ประกอบการหรือผู้ผลิตสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยินดีนะคะ
ครับผมนะครับก็เรียกว่าคุณประโยชน์ครับแล้วก็ในแง่ของการคิดนะครับไม่แพ้ผลไม้อินเตอร์เลยทีเดียววันนี้ขอบคุณมากครับดรครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ